ชนกันเอง
Nama dah ada gia lah dah.
ฮะ
อ๋อดี
รีวิวการไปเที่ยวล่องแก่งวังไผ่ทองที่สุคิรินฉบับเดอะลัปปิ้วปิ้วปิ้ว
ฝนตกแบบนี้เราก็ลุยครับผม ไปกันต่อ
Meanwhile.
เป็นไงบ้างครับ เอ๊ะ ตอนพายุเข้าเจ็บโอเย่ มามักกะก็ kalau mari beg ni kok. Pi pun apa?
A few moments later.
ในที่สุดไฟก็มาจนได้ เย้เย้ มีครบทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องพามาก็ได้นะครับ ของที่อยู่เซเว่นอ่ะ เก็บเอาไว้ที่เซเว่นเถอะ โอ้โห โอ้ ยดูดิ
เยอะเกิน ทานเยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวดีประชันกว่านี้เหรอ มาดูทะเลหมอกเจอแต่หมอกเต็มเลย วันนี้เป็นผู้ประสบภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครบวงจร ทั้งลมรถทั้งฝนตกพายุเข้านะครับผม
ไม่กล้าล่องแก่งเลยตอนเนี้ยกลัวครบเกินไป
<laughs>
ไม่ปิ้วเลย
ไม่ปิ้วแล้ว
One hour later.
ไม่ชอบผม อย่าบอกแม่
อยู่ไหม ไม่ชอบผม เมื่อกี้ทำเองไง ไม่ค่อยรู้สึกอะไร ได้ hari ni kita tengok mari ล่องแก่งอ่ะล่องแก่งเราประมาณสี่คนครับพร้อมเด็กผู้ใหญ่จริงก็ต้องใส่ชูชีพใช่ไหม ไปกันทุกคน โอเคโอ้โห อยู่กับว่าสนุกกว่านี้ บอกเลยว่าอยู่กับว่าสนุกกว่านี้แน่ เสร็จแน่รับน้องแล้วหนึ่งคน เตรียมรับแรงกระแทก อื้ออื้อ อื้อ เชเอ็นที่หนึ่งผ่านไป อืม เดแปร อันตรายกินเดแปร เฉยเฉย เฉยเฉย เฮ้ยโอเค ต้องมีเฉยเฉย โอ้เฉยเฉยเฉย รอดมาได้ก็บุญแค่ไหนแล้ว และในที่สุดภารกิจวันนี้ของพวกเราก็เสร็จสิ้นภารกิจสมบูรณ์ พี่กอฝากเชิญชวนหน่อยครับผม
ที่วังไผ่ทองนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับ